วันนี้ขออนุญาตนะครับผม ใส่ชุดทำงานก่อนไปทำงานนะครับ หลังจากที่ได้ไปอบรมมาวันที่ ยี่สิบแปด วันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ได้ความรู้มาเยอะเลยนะครับ จะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ คือเรื่องการดูแลลูกหมู การดูแลแม่พันธุ์ การดูแลพ่อพันธุ์นะครับ แม่พันธุ์ที่จะผสมได้นะครับ เขาบอกว่าต้องมีอายุตั้งแต่ แปดถึงเก้า เดือนนะครับ ถึงจะดีนะครับ ในการผสมพันธุ์นะครับ เพื่อที่จะให้แม่พันธุ์เจริญพันธุ์ได้ดีนะครับ มดลูกขยายตัวได้เต็มที่นะครับ จะทำให้แม่พันธุ์ของเรานะครับ ได้ลูกสมบูรณ์แล้วก็ได้ลูกดกนะครับ สำหรับแม่นี้ก็เป็นแม่คำล่านะครับ กำหนดคลอดวันพรุ่งนี้นะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้กี่ตัวนะครับ แต่แม่นี้นะครับ เขาให้ไม่เกินหก ไม่เกินหกตัวครับผม ให้เที่ยวที่แล้วก็ได้หกนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวผู้กี่ตัว ตัวเมียกี่ตัวนะครับ แม่นี้สวยงามอีก สวยงามเหมือนกันนะครับ สวยงามคล้ายๆแม่คำแก้วเลยครับ แต่ลูกไม่ค่อยดกเหมือนกับแม่คำแก้วนะครับ แม่คำล่า ตัวนี้จะขนยาวขนสวยนะครับ แล้วก็จะเชื่องนะครับ แม่นี้เข้าใกล้ได้นะครับ จะไม่ดุเหมือนกับแม่คำแก้วนะครับ แต่เวลาคลอดลูกเขาก็ห่วงลูกเหมือนกันครับ แม่นี้ แม่นี้จะขนสวยขาวทั้งตัวเลยครับ แล้วก็ขนยาวด้วย เดี๋ยวคอยดูกันนะครับ พรุ่งนี้จะคลอดจริงไหมนะครับ เพราะว่าครบกำหนดคลอดก็วันที่ สามสิบเอ็ด พอดีนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม หมูป่ากุฉินารายณ์ครับผม